ดูดวงชาวราศีมีน นางรอมานาน คุณลงมาเกิดจะได้แต่ง นะครับผม สวรรค์มีตาโชคชะตา นะครับดลจิตดลใจให้ท่านได้พบกัน นะครับผม ในโชคชะตาของท่านขอทำนายดวง ดวงชะตาตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือดาบ เขาเรียกว่าฟันฝ่าอุปสรรคมาเยอะ ปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ดวงแบบนี้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี จะทำอะไรก็ตกตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The Moon เกิดขึ้นในมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่าน เขาเรียกว่ามีนางตามติดมาทุกภพทุกชาติ ถ้าท่านเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่ บ่งบอกถึงว่าท่านนะครับผมเทวดาที่ลงมาเกิดเป็นหญิง จงเชื่อเป็นไปตามนี้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นชายในอดีตชาติแล้วเกิดเป็นหญิงในชาตินี้ครับนางก็ยังตามท่านอยู่ เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ อย่าคิดว่าท่านจะเป็นชายหรือเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่ ครับสิ่งต่างๆที่มันบังเกิดนะครับ เป็นชายเกิดเป็นหญิง เป็นหญิงเกิดเป็นชาย มีมานับต่อนับแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะลื่นเริงสังสรรค์นางจะเข้ามาตามติดหญิงกับหญิงไม่ผิดในโชคชะตา การมีดดาบปักลงมากระบวนกระวายกระสับกระส่าย ถ้าท่านเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่ อาจจะเจ็บปวดรวดร้าว เพราะว่านางไม่ใครที่จะเข้ามาแตะต้องตัวท่าน เพราะนั้นถ้าท่านจะเกิดขึ้นเกิดเรื่องราวต่างๆ แล้วมีคู่ครองขึ้นมา มันเกิดขึ้นได้ยากไม่ใช่ง่ายสำหรับชาวราศีมีน มันต้องเจ็บปวด นะครับ มันต้องล้าง นะครับ แล้วลองลองแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะครับ ถ้วยทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นเป็นไปตามวัฏจักร ปัญหาต่างๆนางลงมาช่วยแล้ว แก้ไขปรับปรุงถ้าแต่งเมื่อไหร่เองเป็นเศรษฐีเมื่อนั้น ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่ชอบ เจอในสิ่งที่เห็น เจอในสิ่งที่จะต้องทำ The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ตกตำแหน่งแฮงแมนเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง พร้อมเทพเทวดาฟ้าดินดลจิตดลใจทำให้ท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี ถ้าเจอแล้วก็แต่งเลยจะได้รีบรวยรวยรวย ปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านเกิดความเล่าร้อนร้อนแรงด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่น ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็ม เป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรแบบแปลนตามแผนแผนประเพณีดวงแบบนี้จะมีความสุข นะผมเทวดานางฟ้าก็สวยสดงดงามถ้าท่านเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่นะครับหญิงกับหญิงไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเรื่องราวเร้นลับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน การที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนแปรผันพระราชาส่งมอบถ้วยทอง ก็แปลว่าดวงชะตาของท่านจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพลิกจากร้ายกลายเป็นดี พระราชาส่งมอบเหรียญทองเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา เป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายตกตำแหน่งเดอะสตาร์ ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสได้มองการไกลได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน โชคชะตาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงนะครับนำทางซึ่งความประสมเร็จมาสู่ตัวท่านแล้ว ท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี The Death บังเกิดขึ้นปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนใส่ร้ายป้ายสีซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ เพราะฉะนั้นโลกนี้มันโหดร้ายอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไหวอยู่แบบสวยๆนะครับอยู่แบบเซ็กซี่เย้ายวนอยู่แบบสไตล์ของท่านให้มีความสุข ให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นแปลว่าพร้อมที่จะไฟกับใครบางคนไม่ใช่กลัวนะนะครับ นะครับให้ถือดาบป้องกันตัว นะครับผมการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มให้หลบหลีกซ่อนเร้นปิดวาจาอย่าพูดเยอะคนพูดเยอะมีแต่เสียนะครับรับฟังให้เยอะอย่าพูดให้มาก ดาบสองไขว้นะครับคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาทำให้ท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมายชะตาชีวิตดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หวยโชค นั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบนกน้อยจะนำพาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวเทวดาชั้นฟ้าดลจิตดลใจให้ดวงชะตาเปิด การประดิษฐ์ประดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันดีไปหมดเลยดวงแบบเนี้ยนะครับนั่งพายเรือให้สุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับ ไปพายเรือกับนางนะครับนางช่างสวยเซ็กซี่เย้ายวนยวนใจนะครับเป็นคู่เก่าของท่านจากอดีตชาติ เทวดาดลจิตดลใจนะครับเลือกคู่ให้แก่ท่าน ม้าพยองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอยู่ให้เป็นใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์อย่าเชื่อง่ายๆ นะครับฟังหูไว้หูปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันฟ้าผ่าลงมาเปียง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะเพราะฉะนั้นใครบางคนที่จะเข้ามาข้องเกี่ยวข้องแวะแก้ไขปรับปรุงกลั่นแกล้งในโชคชะตาเดี๋ยวมันก็รับโทษนั่นเอง ไอ้ประเพณบังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาจะเปิด ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ สองไม้เท้าบังเกิดขึ้นในโชคชะตาได้มองการไกลถึงอนาคต การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่งต่อแต่นี้ไปเอ้ย นะรวยเลยรวยมีแฟนสวยๆ นะเซ็กซี่เย้ายวนนะหนุ่มหล่อหนุ่มสวยเทวดานะโดนจิตโดนใจท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอรวยเป็นเศรษฐีพันล้าน นะต่อแต่นี้ไป ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูทางช่องได้ครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับ